สวัสดีค่ะทุกคนสายป่านนะคะหรือว่าป่านศรีนะคะจากเพจ sp saypan ค่ะวันนี้เนี่ยก็มากันแบบตาโล้นๆเลยนะคะเพราะว่าปั่นยังไม่แต่งตานะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคือหน้าออกไปอย่างเงี้ยนะคะทุกคนอาจจะจำไม่ได้นะคะเพราะว่าตาเล็กมากนะคะแล้วก็ดูโล้นมากเลยนะคะซึ่งปกติแล้วนะคะปั่นเป็นคนที่แบบชอบเขียนตานะคะแล้วก็เขียนคิ้วเฉียวๆนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแต่งตากันแล้วก็โดยที่ใช้ Product นะคะเป็นของถูกและดีนะคะของที่เราจะมาลองกันวันนี้นะคะก็คือนี่เลยจ้า จากแบรนด์ Sis to Sis อีกเช่นเคยนะคะก็จะมี Product สามตัวนะคะที่เราจะมาทดสอบกันในวันนี้นะคะก็คือหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะสี Oak Brown นะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะเขาบอกว่าเป็น Sis to Sis All Day Eyebrow Pencil เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะก็คือเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อนะไม่เยิ้มคิ้วคมชัดสวยตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็เป็นดินสอเขียนคิ้วในรูปแบบของ auto ก็คือแบบไม่ต้องเหลานะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็น Sis to Sis นะคะ Super Sharp Eyeliner ดับเบิลยู พี ศูนย์หนึ่งนะคะก็คือจะเป็น Eyeliner Waterproof นะคะ and easy to use นะคะก็คือจะเป็นของถูกและดีในแบรนด์ของ Sis to Sis นะคะตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็น eyeliner สีดำนั่นแหละแล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือจะเป็นมาสคาร่าสีน้ำตาลนะคะตัวนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเขียนคิ้วก่อนเลยนะคะ ซึ่งหมายเป็นคนที่คิ้วหนาแต่สั้นนะคะคือถ้าเกิดว่าไม่เขียนก็จะดูแบบรกๆแบบนี้นะคะก็วันนี้นะคะเราจะลองของ Sis to Sis นะคะแท่งก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นแปรงที่เอาไว้ใช้กับคิ้วประมาณนี้นะคะแปรงก็จะมีลักษณะแบบอ้วนๆแบบนิดนึงดินสอเขียนคิ้วนะคะเปิดมาก็เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะซึ่งมันก็จะมีฝั่งที่เราเอาไว้เขียนคิ้วให้คมๆนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเอาไว้เบลนทั่วคิ้วอะไรประมาณนี้นะคะเขียนคิ้วกัน โอเคเลยนะคะสีชัดคมเข้มนะคะดูเขียนง่ายนะอ่าเขียนหัวคิ้ววาดเส้นนะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่ง แล้วก็จะถมนะคะทั้งสองข้าง สีน้ำตาลเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะไม่ได้แบบเข้มมากนะคะ กำลังดีเลย แล้วก็ใช้แปรงที่เขามีให้นะคะเกลี่ยนะคะแล้วก็เบลนนิดนึง เห็นไหมคะแค่มีคิ้วคือแบบชีวิตก็เปลี่ยนนะแล้วนะคะปั่นเขียนในรูปแบบของทรงธรรมชาตินิดนึงนะคะก็จะใช้ถมนิดนึงแค่แบบว่าเราจะแต่งทรงคิ้วเนี่ยนิดเดียวเนี่ยคิ้วก็เปลี่ยนแล้วอะดูดิเออโอเคเลยนะคะมีคิ้วแล้วก็แบบอืมอืมพร้อมออกไปข้างนอกได้นะแต่เราก็จะแต่งตาส่วนอื่นกันนะคะก็จะขอใช้อายแชโดว์นะคะสีน้ำตาลนะคะลงทั่วเปลือกตาง่ายๆ ส่วนตัวป่านนะคะเป็นคนที่ตาเล็กมากนะคะป่านก็จะใช้อินไลเนอร์นะคะสีน้ำตาลนะคะก็เขียนที่ใต้ตา จากนั้นนะคะป่านก็จะใช้ตัวอายไลเนอร์มินินะคะของ Sis to Sis นะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา test กัน อยู่ในซองแบบนี้นะเป็นแท่งนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้นะก็จะเอามาปิดไว้ตรงนี้นะคะฝาเนี่ยประกบกันนะคะเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น มีอายไลเนอร์แล้วนะคะชีวิตดีขึ้นเยอะเลย นี่นะคะก็จะเป็นแท่งสีน้ำเงินแบบนี้นะคะแล้วก็หัวของเขาเนี่ยนะคะก็จะเป็นเมจิกนะคะแบบนี้นะคะหัวเมจิกสีดำเส้นที่ได้เนี่ยก็คือจะมีความคมนะคะ คมก็ได้หนาก็ได้นะคะ วันนี้นะคะปันขอเขียนแบบไม่มีหางนะคะเพราะว่าใช้ทำหางโดยอายแชโดว์แล้วนะคะนิดหนึ่งก็จะเป็นลุคประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะตัวนี้ปันก็ใช้ตัวมัสคาร่าสีน้ำตาลของเขานะคะเอามาปัดคิ้วนะคะเพื่อให้ย้อมสีคิ้วนะให้เท่ากันกับสีของดินสอเขียนคิ้วนะคะปัดนิดนึง ก็ได้อยู่นะคะสำหรับคนที่ทำสีผมนะคะเหมาะเลยนะคะมัสคาร่าสีน้ำตาลอันนี้นะคะเพราะว่าย้อมสีคิ้วได้นะคะแล้วก็ทำคิ้วอุยได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะก็ complete แล้วนะคะเพราะว่ามีคิ้วก็ตาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับป่านนะคะ Sis to Sis นะคะเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่ป่านชอบมากเลยนะคะเพราะว่าราคาถูกมากนะคะอย่างดินสอเขียนคิ้วที่เราใช้กันเมื่อกี้นะคะก็คือนี่เลยนะคะ Sis to Sis นะคะคือตัวนี้สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ได้เนี่ยคิ้วปังประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ป่านเนี่ยใช้คู่กับมัสคาร่าปัดคิ้วนะคะเนี่ยนะคะตัวนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลเบอร์ศูนย์สองนะคะก็จะได้ total look เป็นแบบนี้เลยนะคะใช้คู่กันในราคาที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็ตัวอายไลเนอร์ก็คือแบบเขียนดีนะคะแล้วก็สีคมชัดมากๆเลยนะคะสำหรับอายไลเนอร์นะคะตัวนี้ก็สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะแล้วคือแบบเนี่ย สีเข้มนะคะคมชัดนะคะเราจะเขียนเป็นเส้นใหญ่ก็ได้นะคะเป็นเส้นเล็กก็ได้นะคะแล้วก็ตัวปลายเนี่ยนะคะเป็นปากกาเมจิกแบบนี้นะคะก็คือมือใหม่เนี่ยก็ใช้ได้สบายเลยนะคะแล้วก็จับถนัดมือนะคะพกพาได้ดีโอเคมากเลยนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะใช้แบรนด์ Sis to Sis อยู่นะคะแล้วก็ชอบตัวไหนเนี่ยก็รบกวนพิมพ์คอมเมนต์นะคะแล้วก็เมาท์มอยปั่นเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวปั่นจะไปซื้อมาลองบ้างนะคะส่วนตัวปั่นก็ชอบหลายตัวเลยนะคะโดยเฉพาะมัสคาร่าของเขานะคะแล้วก็ตัวลิปของเขาก็ดีนะคือจริงๆคือแบบแบรนด์นี้แบบดีทุกอันเลยอะนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป่านด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกับป่านใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ป่านไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ